ครับ กล้องนั้นกับกล้องเนี้ย
ในส่วนของการขายของรถเกษตรนี่ผมจะว่าผมเขาก็ขายได้แต่อยู่ที่เขาว่าจะขายได้ในด้านใดของมัน
แล้วก็ต้องโยกหลบเอง
อ๋อ
เราจะไม่ทำทุกอย่างให้มัน auto เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะติด เพราะว่าอันเนี้ยเราต้องการที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อกันชนเพื่อไม่ให้ลูกค้าไปแบบ สมมติว่ามีแปลงมีอะไรกลางนาเงี้ย
ครับ
เราจะไม่ให้ลูกค้าแบบบินไปชนเลย
อ๋อ
อยากให้สร้างสิ่งกีดขวางเนี่ย ไอในแผนที่เนี่ยเพื่อให้มันเว้นเอง
ครับ
ไม่ต้องการให้เอาเรดาร์เนี่ยไปบินแล้วให้มันหลบเอง
ครับ
อันนี้มันจะเป็น
โอเค
safety เราเลยไม่ทำเป็น auto กับ
ครับ ผมบินมาเหมือนบินเทศจริงๆ ดีดีดีครับดี feel ดีครับ <laughs> feel ดีครับ feel ดี
ตอบสนองเป็นไง
ตอบสนองค่อนข้างที่จะ ได้ดีครับตอบสนองได้ดีครับการทรงตัวรักษาระดับได้ดีครับ แต่ว่าจะติดเรื่องปัญหา ของกล้องอยากจะให้ปรับปรุงนะครับ สัญญาณการส่งสัญญาณของรีโมทกับลำ ส่งสัญญาณได้ดีนะครับส่งสัญญาณได้ดีมากนะครับตอบสนองไวนะครับ เรดาร์ใช้งานได้ดีนะครับ detect การ delay ของ เรดาร์แบบนี้ครับประมาณสัก1วินะครับประมาณสัก1วิ1วิเองนะครับแต่ถ้าเป็นของตัวอื่นเนี่ยอาจจะสักวิกว่า2วินะครับผมแล้วก็ตัวของรีโมทนะครับใช้งานได้ดีนะครับรีโมท ภาษาก็เป็นภาษาไทยนะครับตอนนี้ที่ในแอปของเจ้าเอี้ยงนะครับเป็นของภาษาไทยหมดเลยนะครับเข้าใจง่ายนะครับใช้งานง่ายนะครับปรับค่าทุกอย่างได้ง่ายความเร็วน้ำยาปล่อยไปเท่าไหร่บินไปเท่าไหร่ห่างจากเราเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะแม่นยำขึ้นนะครับค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับของ โรเกษตรเจ้าเอี้ยงตัว16ลิตรถือว่าผ่านครับ ใช้งานได้ดีครับ
คล่องตัวไหมลำนี้
ดีดีผมชอบลำนี้มากกว่า <laughs> ผมชอบลำนี้
ด้วยความที่มันเป็นลำเล็กแล้ว4ใบไงมันเลยคล่องตัวกว่า6ใบ
ชอบตัวนี้นะฮะตัว10 ลิตรมากกว่ามันมือดีครับมันมือไม่ตกแน่นอน
คล่องตัว
ได้คล่องตัวไม่ตกแน่นอนผม test แล้วนะครับผมอั้นพยพโดน test แล้วผ่านนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว10 ลิตรของเจ้าเอี้ยงนะครับของเจ้าเอี้ยงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับค่อนข้างที่จะผ่านเลยแหละครับ ผ่านเพราะว่า test แล้วการเบรกการที่เบรกอะครับมันทำได้ดีเพราะว่าองศาการเบรกจะเยอะกว่าการปั๊มแรงดันก็ค่อนข้างที่จะแรงดันปล่อยน้ำได้สูงนะครับปล่อยน้ำได้สูง ไหลอัตราการไหลของโดรนตัวนี้นะครับอยู่ที่3 ลิตรต่อนาทีนะครับที่แล้วแต่การตั้งค่านะครับแล้วแต่การตั้งค่าของลำนะครับของตัว10 ลิตรนะครับใครที่อยากประหยัดความค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปซื้อโดรน สำเร็จก็ได้นะครับมาใช้ของเจ้าเอี้ยงก็ได้นะครับดีเหมือนกันโดรนเหมือนกันครับผมแล้วต้องโดนด้วยนะครับผมจังหวะนี้